เนี่ย
มันจะทำคลิปอีกแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวนำกันสู่ทุกคน
ปลาส้มผัก
เอามาเลยนะ
นาดนจะทำคลิป
นี่คืออะไร นี่อย่าไปโบกมือนะ
ก็มานั่งเนี่ย เดี๋ยวเอากล่องด้วย นี่นะ
มันไม่ถึง มันไม่ถึง
เดี๋ยว จำนะ
ทำคลิป เออ มันไม่มีกระดูกเลยอะ
แซ่บๆ แล้ว แซ่บบ่เก้า
ได้ไว้นะ
นี่ครับ นะ เผ็ด เผ็ดป่ะ เขาอ่อนดีนะ เขาอ่อนดีนะ
แม่เอาแก้วให้หน่อยอ่ะ
ฮะ มีนี่เหรอ
จะทำเป็นคืออะไรเถาะ
อืม
นะ บักนายไปถามอยู่ ป.ใดแล้วพี่ อยู่ ป.2 แล้วว่าซั่น โอ้ คือไวแท้วะ
เราไปเรียนนะ อยู่บ้าน เอาเรียนกรุงเทพฯ
อยู่บ้าน
<laughs>
อาดอกินจบแยบมาก
หืม ฮะ
อาดอกินจบแยบมาก
อะไรวะ ตอนใหญ่ป่ะ น่ะ เยี่ยวครับ
แม่นอีหลีค่ะ อยู่ปุ่นเขาบ่มีเด้เนาะ
อุ้ย
แม่นค่ะอีหลี พี่น้อยไปกรุงเทพเดือนหนึงพุ่นน่ะ ไปเขาไปเที่ยวไปหาเที่ยวเขาว่า เดือน
อยู่หม้องเก่า
ก็อยู่หม้องเก่าดอก
อืมยังมา
บ่ได้รถมา
บ่จ้ะ
อันนี้รถไฟ
มาก็ตาให้ตาไปหาตาไปเฮ็ดงานอยู่วังน้อยพอดี เลยให้ตาไปหา
โอ้ยมันยาวขนาดนี้เหรอ
อืม โอ้ อันนี้หัวใจบ่เอียง
พ่อเป็นกลางอีพอเด้อน้ำตาลบ่กิน
กบกบ
กินแต่น้ำปลา
ทอดกบนางแต่รู้แล้ว อืม ปลากบอืม พุงมา
กินดี
กินดีๆเดี๋ยว
เอิ้นแต่เช้าพุ่นน่ะ เขาโทรนำแต่เช้าอ้วน
กบกบ
ลูกมัน
อืม
เอาแก้วใหญ่ให้ตา เธอสองคนเอาแก้วเล็ก อืม
กูกินอันนี้ไปแล้ว
อ้าว งั้นก็เอาแก้วอันอื่นให้ตา
กลัวกบตัวนี้ แซ่บเลยนะกลัวกบ
เอากระดูกอ่อน เอากระดูกออกก่อนเลย
เอานะครับ ใจเนี่ย ชิมปลาหมึก
มันอยู่บ้านอยู่บ่
แม่
เนี่ย ลาบหมู
ขอน้ำมือหน่อย
อืม นี่ป่ะ
อืมแล้ว
ฮะ นั่นไหน ต้มปลาครับ แซ่บ
อืม
กบอ่ะ ผัดกบ
ไม่เอานะ
หึ อิ่มแล้ว
อืมมันมีไฟขึ้นได้นะ
อืม
อะไร
มันมีไฟขึ้นได้ ไม่ใช่ขอน้ำหน่อย น้ำอ่ะ
มันจะให้มันในหนัง บางเก้า จะไล่มันนะ
อันนี้ไม่เนี่ย
อย่าใส่เลยอ่ะ แต่พอประมาณก่อน เอา
ตาจะเอาไหม
อ่ะ
เนี่ย
มา
ฮะ เทให้นะ
ตามนั้น
น้ำเปล่าเว้ยน้ำเปล่า
อ้าว
อ่า
ตาเขาเอาหรือเปล่าเหรอ
อ่า
อ้าว <laughs> ตาบอกว่าเอา อ๋อลืมไปว่าตากินหวานไม่ได้
ได้
<laughs>
ผัดกบเสียบๆเลย
ผัดอย่างผัดกบ
ผัดกบ
ถามตาแล้วว่าจะเอาไหมตาบอกว่าเอา หนูก็ลืมไปว่าตา
เอาอีบัวเขายีไปตาไข่
พอแล้วเหนือ
วันนี้เธอรับลมชมวิวแล้ว
สถานที่บางทีแล้วน่ะ
ตาโดนเขาทำคลิปอยู่เนี่ย
เออมันแรงมาได้น่ะเข้าดาวที่ท้ายเข้าดาวแรงอ่ะ
<laughs> พอดีเลยเจียว
ส้มผัก
แซ่บนะ
เอาส้มผักแล้ว
อีสานดื้อ
เก้าเก้าเอา ตาไม่เอา
สงกรานต์บังคับมาบ้านไม่ใช่
เอาไม่จะเอาสะจะเอาให้
ไม่
ไม่เอาอ่ะ
มาหนูทีนี้ก็อิ่มเนี่ย อิ่มเต็มท้องเลย
เจ้าตาไปกินน้ำเถอะ
อร่อย
อิ่มแบบพี่น้องเลย ครับคลิปนี้ฝากไว้พี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงดร พาแซ่บเด้อครับสวัสดีครับ
เก็บมันก็